สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับเกษตรไทบ้านนะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนพริกนะครับ พืชเศรษฐกิจดีกันนึงนะครับนี่พี่น้อง สวนพริก เอาเบิ่งสวนพริกกันนะครับ เนื้อที่กับ เห็นไหมครับพี่น้อง
ก็ว่ามันเป็น
พริกพริกเนาะ
เขาก็ว่าสิมาเฮ็ดให้อยู่นั่นล่ะที่แรกน่ะก็สิได้
พริกครับพริกพริกพริกครับพริกพริก
สร้างใหม่น่ะก็ได้
เดี๋ยวไปหาเพิ่นเนาะ คือดกแท้ครับเนี่ย สวัสดีครับ
อันนี้มันเสาโดนแล้ว
คุณแม่สวัสดีครับ บักพริกบ่ครับเก็บพริกแม่นบ่ครับเนี่ย
จ้าเก็บบักพริก
ครับครับ อัน ปลูกด้วยโดนไปเลยครับเนี่ย
ปลูกมกรา
มกรา
จ้ะ
โอ้สามเดือนเนาะได้เก็บเนาะได้เก็บได้โดนแล้วครับเนี่ย
นี่ละงวดที่สาม
ปลูกด้วยต้นครับ
พันสี่
พันสี่ร้อยต้น
จ้ะ
เนื้อที่ประมาณหนึ่งงานได้บ่
เนี่ยที่อยู่นี่มันอยู่ว่างานกว่าๆนี่แหละเนี่ยบ่พอสองงาน
อ๋อครับครับ ปลูกไปส่งเท่าไหร่ครับคุณแม่เนี่ย
ส่งกลับบ้าน
ส่งกลับบ้าน
จ้ะมีแม่ค้าอยู่กับบ้าน
มารับเอาเป็นบ่
ไปส่งอยู่นี่เลยเพราะว่าเพิ่นเอาไปส่งตลาดสีเมืองทอง
โอ้ครับครับ
เพราะว่าแม่ค้าอยู่กับบ้าน
ก็ได้ดีอยู่ตัว
ก็แล้วแต่มือ
มันรู้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้ช่วงนี้บักพริกกันนี่
สี่สิบบาทราคามันอยู่ตัวคือแบบที่ว่า เขาเอาไปส่งแล้วมื้อนี้ก็บ่ได้เงินพ่อมื้อลุ้นเพิ่นจะค่อยเอามาให้อย่างที่นะ
โอ้
ถ้าของขึ้นเพิ่นก็ขึ้นให้ของลงเพิ่นก็ลงให้อย่างที่ราคานี่สิบ่แน่นอน
ครับเอาไปลง สีมือท้องมาตีอ๋อ
จ้ะ เพิ่นไปส่งตลาดสีเมืองทอง
นี่ครับพี่น้องพริกแต่ว่างามอีหลีเด้ของเรานี่นะครับ แต่ว่ามันมันยังเขียวอยู่ <laughs> ตอนแดงๆมันมาทันได้แดงเนี่ยแดงก็มีครับพี่น้องแต่มันว่าลายนะครับนี่
โอ้ยเก็บมันเก็บโดนแล้ว
กำลังงามครับนี่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกนะครับ ครับแดงนี่งามจริงครึ่งเลยเนาะ
เมื่อวานนี่โอ้ยเมื่อวานนี่งาม
ส่วนพริกนี่ครับ
แดงจึงครึ่งไปเบิด มันหล่อนไปแน่แล้วเดี๋ยวนี้
ครับราคาก็ร้อยตัวแล้วปฏิคุณแม่
อ่าราคานี่บ่แน่นอน
บ่แน่นอนตี
สิบอกบ่ได้ว่าราคาเท่านั้นเท่านี้บอกบ่ได้
กับพอได้ ใส่ได้สอยตัว
ใส่พอได้นั่นนี่ล่ะ
อ๋อครับ ทั้งปุ่นปลูกยังครับคุณแม่ปุ่นน่ะ
ก็บักพริกคือกันหัวตะปลูกไหม
บักพริกบักพริกยังครับนี่
บักพริกส้มปลาฟันเท่านั้นบักพริกส้มกับบักพริกจินดาคือกันล่ะ
บักพริกส้ม อืม ครับผมไปเบิ่งบักพริกส้มกันนะครับเนาะ สำหรับนี้ครับก็เสียไทยบ้านนะครับพี่น้องพามาพี่น้องมาเบิ่งสวนพริกนะครับ สวนพริกสวนพริกนี่แหละครับ ชีวิตเกษตรกรเนาะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แต่ก็ต้องสู้ครับพี่น้อง เป็นรายได้ที่ที่ดีขึ้นกันนี่ครับพี่น้องปลูกพริกนี่ อืมนี่ครับ มีบักม่วงพร้อมครับนี่มันเป็นใส่น้ำจากจากสระน้ำเนี่ยเนาะครับนี่ ใช้น้ำรถ นี่พี่น้อง โอ้บักม่วงกับบักหลายเลยนะครับนี่เอามาเบิ่งเพิ่นนะครับเพิ่นเก็บบักพริกอยู่ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง บักม่วงเพิ่นน้ำนี่ครับอืม อืมพ่อบักฮุงครับพี่น้องบัดนี้บักฮุง มะละกอโอ้นี่ครับนี่ นี่บักม่วงนะครับ ส่วนเพิ่น ดีเลยนะครับนี่ อืม บักม่วงบักม่วงหอยระยะแล้วช่วงนี้บักม่วงก็กำลังหลายนะครับพี่น้อง เพิ่นจะใส่น้ำตรงสระน้ำตรงนี้นะครับ นี่ครับระบบน้ำเพิ่นจะ ใส่น้ำสูบขึ้นมาจากตรงนี้นะครับเนาะนี่แล้วก็วางท่อแล้วก็ แล่นไปน้ำรองสี่นะครับใส่รถน้ำนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยเนาะ อีกอีกอีกแปลงหนึ่งนี่นะครับ แปลงหนึ่งนี่จะเป็นพริกอีกหนึ่งกำลังปลูกนะครับ เพิ่งก็ว่าตรงนี้เก็บแล้วตรงนี้ก็ได้ได้เก็บต่อกันพอดีนะครับ ข้างๆก็จะเป็นเอ่อ เผือกครับนี่ผมว่าคือว่าเผือกนะครับนี่ ข้างๆนี่ครับเผือก ฝากเนอะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องเกษตรไทยบ้านนะครับ จะนำสาระและก็คลิปดีๆมาเสนอพี่น้องต่อไปนะครับ จะพยายามนะครับนำคลิปที่มีสาระและมีคุณภาพดีๆนะครับฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ครับ นี่แหละครับนี่พี่น้อง พริกครับ สีแดงๆเลยนะครับ สวนพริกนะครับสำหรับวันนี้ครับพาพี่น้องมาเบิ่งสวนพริกนะครับ มันยังเขียวๆพี่น้องเห็นบ่นี่ครับนี่ พริก คือเนื้อแดงเพิ่งจะเก็บไปแล้วนะครับนี่ครับ นั่นนะครับเลย อืม สวนพริกครับสวนพริกครับพี่น้อง อ่ะคุณแม่มื้อนึงเก็บได้จากจากโลครับเนี่ย
เมื่อวานนี่ แต่รวมมันก็จะได้ประมาณเก้าถุงนี่ละ
เก้าถุงถุงละสิบโลติ
จ้ะ
อ๋อ
บัดนี้อันนี้ก็สิเว้นไว้ก็ประมาณสามสี่มื้อก็ค่อยจะได้มาเก็บอีกเทื่อนึง
มัน ครับ
พันธุ์อะไร
ซุปเปอร์ฮอตสอง
ซุปเปอร์ฮอตบัดนี้ครับ
จ้ะซุปเปอร์ฮอตสอง
อืม
ผมผมจะมาเอาพริกแล้วยายน้อย
เบิ่งวิธีเก็บ
เอาไปเดี๋ยวนี้เตะ
นี่ครับ
อัน อัน พ่อ พ่ออีนุ้ยมาแต่เรามาแต่สุรินทร์แต่ว่ากินข้าวแล้วเราก็จะกลับ
โอ้โอ้โอ้ก็ท่านที่ไปเอาให้กันนะ
ช่างให้ผมก่อนให้มันเท่าไหร่
นี่ครับวิธีเด็ดเด็ดตั้งแต่ย้ายนี่เด็ด
พ่ออีนุ้ย
หักลงบ่ ได้ไหมได้มีดตัดบ่
บ่
เออ
ครับเด็ด
นี่นี่
ก็มาแต่สุรินทร์
ที่เล่นบ่อ๋อ
นี่เดี๋ยวตั้งที่
นี่ครับเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งวิธีนี่เบิ่งครับ
กลับที่งานบวช ด้วย
ครับผมอืม
ที่แม่เขาไม่ได้มาหรอกเขามาแต่พ่อเขา
ครับ เอา
เรียกว่าหยาดจังไง
ครับผม นะ
ไหนกลับมืออื่นไปจองตัวไปแล้ว
สามเดือนได้บ่ครับ
ครับ
มกรากุมภามีนาสามเดือน
อืม
นี่เดือนเมษาอันนี้เริ่มเริ่มเก็บเดือนเมษาประมาณวันที่สอง
ครับ
ที่สองเมษาไปเก็บแล้วเนี่ยสองสอง
เก็บมาได้จากมือแล้วครับเนี่ย
อันนี้มันที่เก็บสามงวดมาแล้วเริ่มเก็บมาแต่วันที่สองเมษาเนาะ
โอ้ครับครับครับดีเนาะดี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 
ลูกๆมาแต่ไหน
นะครับ นะเพิ่นนี่
ไปเอาบุกพริกไปเพื่อนก่อน
เบิ่งในกระตากัน นาน
ผุ่นเก็บไปไว้เถียงนาผุ่น
โอ้เถียงนาก็มีอีกเนาะครับ
ว้ายอยู่ไทยเถียงนาผุ่นที
โอ้ครับครับไปเบิ่งครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับ
ไปเสิร์ชไปเอาหูไข่ไม่รู้ ไปเสิร์ช
ครับพี่น้องนี่อีกอีกหมองนึงนะครับจะเป็นพริก พริกหยวกเนาะนะครับนี่พริกสมเพิ่นก็จะปลูกแบบว่า ใช้พลาสติกคลุมนะครับพลาสติกคลุมแล้วก็ให้น้ำ แบบรดน้ำมันจะชุ่มชื้นดีว่างั้นนะครับ นี่ครับพี่น้องเป็นแถว นี่แหละครับคือพริกส้มว่าซั่น <laughs> บ้านเขาเอิ้นพริกส้มเนาะ นะครับ เนี่ยตรงตรงนี้เพิ่นจะปลูกเป็นผักอีกนะครับนี่พี่น้องนี่ ตรงหัวร่องของอ่า อ่าอี ของของแปลงพริกนี่นะครับนี่ จะเป็นผักนะครับผักอย่างน้อยผมเบิ่งก่อน นี่จะเป็นอ่าผักชีนะครับผักชี ผักชีนะครับนี่งามดีครับพี่น้อง เนาะ นี่ครับพี่น้อง อ๋อบาด
ไปเอาบุกพริกไปเพื่อนก่อน
เบิ่งในกระตากัน นาน
ผุ่นเก็บไปไว้เถียงนาผุ่น
โอ้เถียงนาก็มีอีกเนาะครับ
ว้ายอยู่ไทยเถียงนาผุ่นที
โอ้ครับครับไปเบิ่งครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับ
ไปเสิร์ชไปเอาหูไข่ไม่รู้ ไปเสิร์ช
อ่านะครับเก็บไปแล้วเดี๋ยวจึงขึ้นครับพี่น้อง เอา
อันนี้ซุ้มอันนี้มันอันแดงกว่าอันนี้ตัวนี้มันมาเล็ม
อ๋อครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับเนาะคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า